เวียนหัวบ้านหมุน หูมันวิ่งด้วยนะ กินกระปุกหนึ่งมันดีขึ้น มันหายเวียนหูหูที่มันมีเสียงลม มันหายไปเลยจนบัดนั้น
เบอร์หนึ่งสมุนไพร ภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
มีเหนื่อยมดลูกจะคว่ำพอเรามาประจำเดือนทีมันจะปวดมากทำอะไรไม่ได้เลยต้องนอนหมดแรงต้องนอนมีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบจะรู้สึกเหนื่อยแน่นใจมันจะเต้นเร็วมากเจอสมุนไพรเบอร์หนึ่งพอซื้อมากินแล้วมันรู้สึกมันไม่ค่อยเหนื่อยว่านอนดึกแล้วมันเวียนหัวบ้านหมุนกินกระปุกหนึ่งเวียนหัวอะไรเงี้ยหูมันวิ่งด้วยนะมันดีขึ้นมันหายเวียนหูหูที่มันมีเสียงลมมันหายไปเลยจนบัดนั้นมดลูกที่เคยปวดมาประจำเดือนมันจะมาแบบกระปิบกระปอยนะมันจะมาเยอะเลยแล้วมันก็ไม่ปวดท้องไม่เพลียแล้วก็หัวที่เวียนก็ไม่ไม่เป็นเหนื่อยก็ไม่ก็ก็หายก็เลยกินมาตลอดอาการว่าหัวเข่ามันดังก๊อบแก๊บแหละมันตื่นมานะขามันตึงหมดเลยเส้นเอ็นไหลร้อยตรงเส้นเอ็นไหลร้อยเนี่ยตื่นมาแล้วมันเดินแล้วมันเดินมันเจ็บมันเดินกระหย่องกระแหย่งมันเจ็บ
อันนี้ อืม อา ออก เออ อืม อะฮะ
ซื้อยาอะไรมาทากระปุกตั้ง เจ็ดร้อยอ่ะเก้าร้อยเงี้ยมาทาก็ไม่หายแต่ว่ากินสมุนไพรเบอร์หนึ่งนะเช้ามาน่ะเอ็นอ่ะมันไม่ปวดตื่นขึ้นมาเนี่ยคือมันเดินสบายไม่เจ็บอาจจะมีนิดหน่อยแต่ว่ามันเบากว่าที่เคยแต่ก่อนที่ยังไม่กิน
อืม ไม่หาย เดินสบาย เออ ครับผม
คือมันทั้งหมดในร่างกายอ่ะประจำเดือนที่ปวดดีขึ้นไม่ปวดท้องวัยทองเนี่ยพี่สาวกินพี่สาวบอกกินดีไม่วูบไม่วาบแฟนน่ะกินด้วยกันก็ให้เขากินไปด้วยแต่เขาบอกว่ากินดีเหมือนกันเพราะว่าเขาอ่ะมีแรงไม่เพลียเวลาเขาทำงานเขาทำงานไม้กินสมุนไพรเบอร์หนึ่งนะผมที่เคยร่วงเยอะๆหยุด
อือฮึ อืม ครับ ครับ มันงอกขึ้นมา
มันก็ไม่ใช่มันไม่มันไม่ร่วงมันหนาขึ้น
อา
เราก็จะกินตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจนมีคนเขาทักว่าอีคู่โอ้โหแข็งแรงเนอะมาเล่าให้เนอะไม่เป็นไรหรอกทำดีละ
อา อา <chuckles> รู้สึกยังไงกับเบอร์ หนึ่ง บ้างครับ?
ก็รักเลยแหละรักเลยแหละคนจะบอกว่าครูอายุเท่าไหร่สี่สิบสามรุ่นเดียวกันน่ะจะดูแก่กันหมดเลย
เออ ๆ ยิ่งคนมีลูกด้วยนะ
แต่ ใช่เพราะว่าเราบอกเนี่ยเอาเบอร์ชัวร์ไปอ่าน
อืม อา
เขาก็จะบอกเนี่ยเห็นว่ามันทำให้ไม่แก่ไวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อา
เด็กนักเรียนยังบอกเลยมาเลขอายุเท่าไหร่เอาให้ทาย
<chuckles>
สามสิบบอกแหมพูดดี